ชุดดำๆเนี่ยว่าใคร ทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกม World of Warcraft นะครับ ผมได้มีรถถังมาแล้วผมเอาไปเล่นกับคนอื่นเอาผมบอกมันเลย โอเค รับของก่อนนะครับทุกคนโอเค งั้นเราเริ่มกันต่อเลยครับ รถถังที่ผมชอบมันใช้เมื่อใช้อ่ะเพราะผมเป็นพูเดลไทเกอร์วันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เก็บหรือยังอะ
เขาอัดคลิปอยู่
มันไม่เก็บเน่า
ฮะ ไทเกอร์วันผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ตัวตัวนี้ทียี่สิบเก้าผมชอบมาก ผมเล่นก่อนเลย ผมเล่นโหมดใหม่ครับที่เขามาตอนนี้โหมดหัวหน้าใหญ่ ตรงนี้แป๊บเดียวครับทุกคน โอ้ย หัวหน้าใหญ่ก็คือเราจะเลือกหัวหน้าใหญ่เป็นคนครับแล้วก็ให้เขาไปเป็นหัวหน้าถ้าถ้าเราตายสามครั้งคือจบชีวิตไปเราไปรับ ส่วนถ้าเราตายเราเกิดใหม่ได้แต่ว่าเราทีมเราจะเสียหนึ่งคะแนนเรามีด่านสิบคะแนน ถ้าหัวหน้าตายหนึ่งครั้งถือว่าเสียด่านคะแนน แล้วลูกน้องก็จะก็จะมีแบบพวกแบบสายสายผมได้เป็นหน่วยแต่ผมก็เราต้องไปใกล้ๆก็ระเบิดศัตรู โอ้ พลังหัวหน้าผมกับหัวหน้าศัตรูต่างกันลิบลับกันกับกับเหวเหวกับฟ้า ลิบลับจริงๆทุกคนศัตรูห้าหกร้อยผมเป็ดหัวดวนทีมผมเป็ดแปดพันห้าร้อยแปดพันห้าหก ห่างกันลิบลับ ไทเกอร์พีอยู่ตรงนู้นดูเหมือนดูเหมือนอยู่เดียวๆอย่างโดนฆ่าด้วยด้วยการระเบิด อ้าวไม่ได้อยู่เดียวๆนี่ เอองั้นไม่ได้อยู่เดียวๆงั้นกลับไปผมขอกลับไปนะครับทุกคนโอเคครับโอเคครับผมมาอยู่ตรงนี้ครับซึ่งมีรถถังเยอะมากๆก็มีแค่สองครับ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เออยิงไม่เข้าสี่ร้อยยี่สิบ อย่านะ ผมเอานะเอาเรื่องนะ เอาเรื่อง
ที่ตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เอาเรื่อง
กระสุนเด้งออก
เพื่อนมาช่วยแล้ว ระเบิดไป ระเบิดอีกครั้งนึง ผมได้ท่าผมไม่ชอบที่สุดกระดูกฮิต กระดูกฮิตต้องยิงให้มันผมยิงแรงขึ้นแล้วก็ถ้ายิงแล้วศัตรูก็จะติดพิษ ยิงแรงขึ้นก็เดี๋ยวตัวติดติดพิษไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเลย อืม เอาตรงนี้แหละ
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
กระสุนเจาะเกาะรถถังข้าถึง ผมว่ามันเออเออตัวติดติดพิษเลย รถถังหัวบนหัวใหญ่เกินไปไงทุกคน
นัดนั้นเข้าเต็มเต็ม
ยิงไม่โดน ปานหมู
ยิงไม่เข้า
โอเคเพื่อนเพื่อนมาแล้วคนหนึ่งงั้นเพื่อนพร้อมจัดการไหม เพื่อนจัดการเลย
เราแค่สะกิดมันเอง
อามาตูใช้ก็ใช้ท่าพลังนี้เป็นนี่โอ้ใช้ไม่เป็น
เรายิงเข้าเต็ม
เพื่อนจัดการทางนู้นผมจัดการทางนู้น เอาเลยเพื่อน
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เออ ตีตะขาบใช้งานไม่ได้ เอาหัวก่อนเอาหัวก่อนหัวก่อนแต่สะท้อนออก เอาไทเกอร์เอาไทเกอร์พี วิออส อ๋อน้องกระโดดพิษอย่างเร็วไป โอ้ยหัวหน้าผมยิง หัวหน้าจะเปิดทางให้มันยิงตอนนี้คะแนนเริ่มต่างกันลิบลับแต่ฝั่งผม ก็ตายเยอะมากเพราะศัตรูมันบุกข้างเพื่อจะมายิงเรา เพราะฐานศัตรูมันอยู่ข้างๆ ศัตรูมันยิงไม่ตายแต่ครั้ง ถ้าตายก็น่าจะส่วนมากก็คือฝั่งนี้แหละ ไม่โดนโดนใหญ่ก็มาโต้กันตรงนี้ หัวหน้ามาอยู่ฝั่งนี้ แต่แต่มาดูฝั่งโน้นแต่ว่าหัวหน้าอยู่ฝั่งนี้ไม่มีศัตรูมาบุกก็ยังไม่ไม่มาเอาหัวหน้าอีก ถ้ามันลงไปเมื่อไหร่นะผม ผมลงไปทับมัน
รถถังข้าศึกพังแล้ว
บอกแล้วไง
ตีนตะขาบถูกยิง
ของจริง ระเบิด มันตายห้าร้อย โอ้ยสวัสดี
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว
วันนี้มีคนอยู่ในตู้ใต้สะพานร้อยทับนั่นเนี่ย
เรา
นั่นเนี่ย
ขาบแล้วไปเลย ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
บูด็อกเอ็ดบูด็อกเอ็ดเอ็ดเอ็ดบูด็อก ตอนแรกผมอ่านว่าบิลดิ้งแต่จริงๆอ่านว่าบูด็อก ต่างลิบลับแหละ ทำไมนะหัวหน้า เออผมเป็นได้เขตรักษา เขตต้อมแซม ผมต้องไปรักษาหัวหน้าของเราให้ยืนอยู่ยังหนึ่งพันล้านปี โอ้ที่ตัดสอง ดูเหมือนอยู่ตรงนั้นอยากโดนครับอุ้ยผมโดนขึ้นระเบิดของหัวหน้า หัวหน้ามันขึ้นระเบิด ผมจะเสียตละป้องกันทางให้ให้ให้หัวหน้าโดนยิง แล้วหัวหน้าก็ยิงศัตรูไม่ได้ด้วย เออลงมา ปั้งตาย หัวหน้า
เสียกระสุนไปส่วนหนึ่ง
อุ้ยหัวหน้าศัตรูยิงแรง
แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ระเบิด
เล่นของแรง
เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว ยิงเข้า
เพื่อนฝั่งนู้นช่วยหน่อยสิ
ตีนตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รถถังถูกทำลายแล้ว
เย่บูลด็อกก็ตายผมก็ตาย แต่ทำไมไม่ค่อยต่างอะไรเลยแบบ ผมเห็นศัตรูมานะครับทุกคน ศัตรูมาทาง <coughs> สะพาน ก็คือตอนนี้ทุกคนทุกชุมนุมกันตรงธนาคารเอ้ย ทุกผู้สะพานเป็นธนาคาร ลิ้นพันขนาดนี้ พูดสะพานธนาคาร ไอ้ก็พี อยู่ตรงนั้นอยากโดนครับ ผมรถถังหลังมือประกา
ตีนตะขาบถูกยิง
เออหักไป หักไปหักไปเออ
ถูกทำลาย
พลัง พลังเขียงน้ำหนัก จัดการเขา จัดการเขาลาก ชิชิโน่ เอาหัว
ถูกยิง
เอาเรือสอง เอาเรือสองเออตาย ช็อตช็อตเมื่อกี้ก็คือ ผมลงไปทับหัวเจ้าทีสามสองเอ้ยไม่ใช่ทีสามสองทำหัวคนหนึ่งค่ะทุกคน <coughs> มันน่าตลกนะทุกคน ผมลงเอาหัวไปทับมันอ่ะ ใครจะตายผมจะช่วย อุ้ยทีหลังทีทีสองว่าเราเหลือหนึ่งพัน ถ้าใครตายก็คือ คนหน้า นั่นเลย เพื่อน ไม่รอนิดหน่อยเลย สิบต่อศูนย์ แต่น้องผมทำช็อตเท่ น้องผมทำช็อตเท่ให้ได้ ทำความเสียหายด้วยการชนหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทำลายได้สี่คน ยิงได้ยิงได้ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ damage ทำให้ ก็คือเอานั่นทำเสียหายด้วยการชนหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามมันมาจากที่ผมไปทับ เพราะถ้าผมไปทับมันก็น่าจะจะคิดว่าการชน รับภารกิจเรียบร้อย เมื่อกี้ผมลงไปทับมันอะเอาทีแล้วกันสนุกรถถังทียี่สิบเก้า ตอนนี้ ผมเป็นระดับเจ็ดนะครับ ระดับเจ็ดตอนนี้ดูเหมือนว่ามันนี่แต่เขตแดนทะเล แทนทะเลมากๆเลย ทะเลกับติดทะเลกันไปเลย แต่น่าน่าจะไปสู้กันในทะเลดีกว่า โอ้โหนะผมเป็นตัวที่เกาะน่าจะหนา นี่ ตัวให้ผมให้พี่ผมดูก่อนนะว่าว่านี่คือตัวอะไร ตัวอะไรเนาะเบเบ้ครับ ไอ
ขบวนแล้ว
เออทำไมอ่ะ
จะพูดหรือเปล่า
ไม่พูด
เดี๋ยวพี่ช่วยดูกันนี้หน่อยครับ
อะไรไม่ดู
มันเป็นคันบูลโดเซอร์
นะครับโอเคครับมันครับมันมันคือคันบูลโดเซอร์ครับมันคือซื้อได้ด้วยเงินจริงนะครับ
ก็คือมันจะเป็น เหมือนแบบรถตักอะทุกคนรถแบบ รถแบบตักดินอะ แล้วด้านหน้ามันแบบผมเห็นล้อมันก็แปลกๆอะ ยิ่งเห็นด้านหน้ามันยิ่งแปลก หัวหน้ามันก็ งั้นครับทุกคนผม วงกลมด้านหน้าให้ดูครับว่ามันเป็นยัง ไงเนี่ยผมวงกลมให้แล้วครับทุกคนโอเคผมวงกลมให้ครับทุกคนว่ามันแปลกยังไง อุ้ย Smasher คันลิงยิงแรงเป็นหัวหน้าของประตู มันก็คล้ายๆ เค วี ทู นั่นแหละครับ ก็คล้ายๆ เค วี ทู นั่นแหละทุกคน เออขึ้น หัวหน้าใส่ขึ้นขึ้นระเบิดก็ยิงตามไปอีก ผมแยกทางเลย ระวัง Smasher ยิง นั่นไง ยิงมาห้าร้อยหกร้อยอะ Smasher
ยิงได้เยี่ยมมาก
Smasher ผมป้องกันหน่วย เออเขตต้อมแซมจะต้อมต้อมแซมทั้งเราแล้วก็ต้อมต้อมแซมทั้งคนที่อยู่ข้างๆครับ อุ้ย Smasher ได้ของเลยเออโดนขึ้นระเบิดโดนซ้ำไปอีก Smasher สแมชชิ่งแต่โดนกระโดดช้านะครับทุกคน Smasher โอ้ยิงแรง ยิงหัว เจาะที่หัวไม่ดี ผมเองครับแล้วผมจะไปตู้ตู้ของผมก็หรือว่าผมจะไปตู้กองทัพเพื่อ โตกระดาษโตโกดะเนี่ย เออแต่แมชเชอร์โดนยิงจนไฟไหม้ อ๋อหรือว่าอ๋อนั่นเอฟเฟกต์เขาอยู่แล้ว เอ้า โอ้น่าผมตาย เออแต่แมชเชอร์ตาย ตอนนี้คะแนนผมนำแล้วยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ นำกันหนึ่งผมนำหนึ่งคะแนนไม่เหมือนตาที่แล้วที่ชนะสิบศูนย์อ่ะ ที่ผมแพ้สิบศูนย์อ่ะ แต่ไม่เชื่อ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 ถ้าผมอ่านแต่ไม่เชื่อรัวๆหลายทีมันก็จะกลายเป็นชมดเชื่อแล้ว ขับไปข้างหน้าไม่มีใคร ลงเนินลงไปเพื่อเพิ่มความเร็ว กดเพิ่มความเร็วของเรา เปิดใช้งานกระสุน หาคนที่หาคนที่เราอยากยิง พร้อมใจยิงไปด้วยปุ้ม ก็ยิงเรียบร้อย แต่แม่เชื่อไปจัดการหัวหน้าผมตีมันจัดการผม เว้นผมไว้บ้าง เออ ทีสี่เก้า นาทีเก้านาทีสี่เก้า หันหน้ามาหาผมอีก รถถังถูกทำลายแล้ว ผมได้เขตอ้อมแซมทุกคน เราต้องไปอ้อมแซม พวกหน่อตรงนั้นน่ะ หาที่เขาอยู่อยู่ ต้องไปอ้อมแซมหน่อพวกนั้น เขาได้ไม่ตายเพราะถ้าเราตายโดนเสียคะแนนเราไม่โดนชีทเขาเราโดนแต่เสียคะแนนไม่ นั่นไงตายไปแล้วเสียคะแนนเรียบร้อย เออหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าแบบจุดกล้าหาญมากแบบเป็นระเบิดอ๋อหัวหน้าผมเป็นใครยิงรัว ยิงรัวได้หลายหลายนัด มาแล้วทุกคน จะมีเส้นขาวๆอยู่ตรงตรงพลัง เนี่ยเห็นไหมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยิงเรือหกนัด จะมาเชื่อจะมาเชื่อจะมาเชื่อจะมาชิงจะมาเชื่อจะมาเชื่อจะมาเชื่อจะมา จะมาเชื่ออ่ะโชคดีผมยิงแต่ว่าเขาเขายิงไม่เข้าเขายิงเข้าผมอะ จะมาเชอจะมาเชอจะมาเชอ จะมดเธอจะมดชาจะมดโช
ยิงได้เยี่ยมมาก
ไม่ยิงเลย
ของเราถูกยิง รีบหนีเร็ว
ไฟไหม้ก็เลยตาย กับดักแรงนก ถ้ามันหัวหน้ามันอยู่ตรง ถ้าหัวหน้ามันอยู่ตรงแบบตรงบ้านเมื่อไหร่ครับทุกคนทุกคนอยากโดนใดโดนได้เปรียบเต็มๆครับทุกคน ถ้าอยู่ตรงหน้าผาหรือว่าบ้านเมื่อไหร่ครับทุกคนผมยิงมันผมยิงตรงบ้านแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปบนบ้าน ไปเร็ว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 มันแมทเชอร์ใครยิงแมทเชอร์เออแมทเชอร์ตาย แมทเชอร์มันจะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคแต่แมทเชอร์มันตายแล้วไม่เกิดเลย เพราะมันตายอ๋อมันยังเกิดอยู่ถ้ามันตายตายครั้งนึงก็คือจบเลยไปแล้วไปละ
เรายิงเข้าเต็มเต็ม ตีนตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็
โอ้ยผมยิงกระดักแรงน้องหัวไปนู่นเลย แต่แต่หัวหน้ามันอยู่ที่นี่อย่าปืนหัวปืนเขาเป็นสายฟ้า ถ้าเป็นหัวปืนเขาเป็นสายฟ้าจริงแรง ตอนนี้คะแนนเรานำอยู่แอดเวนเจอร์ถ้าตายถ้าคุณตายคุณไปแล้วไปรับเลยนะ ตายเลยนะ ตอนนั้นละตอนตอน ตอนนั้นละตอนนั้นเขตสมแซมเราจะไปตอมแต้มข้างหน้าเราจะไปตอมแต้มข้างหน้าผมก็ไม่รู้ว่า เพราะหัวหน้าผมถ้าผมถ้าตายอย่างนี้ก็ตายแล้วตายรับเหมือนกันไม่แน่ใจทุกคนแต่น่าจะน่าจะใช่ นั่นเนี่ยตายไปแล้วหัวหน้าผมตายแล้วตายรับเลยก็เลยไม่ได้เสียสามคะแนนเสียไปห้าเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้ว ไอ เอช อาร์ ไอ เอช ห้าจู้จู้จู้ตายไว้ลายไว้ลายจู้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 ไว้ยุงลายจู้จู้ เขตต้องแซมมัน ใช้เขตต้องแซมเป็นเหมือนกันนะไม่ใช่ศัตรูใช้เป็นคนเดียว ผมเพื่อนผมบอกเดี๋ยวจะอ้อมอ้อมยิงด้านหลังเลย ด้านหลังนะครับ
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เออ ระเบิดแบบนี้เลยเพื่อน
แค่นี้ได้เลย
เราดักแรงโน้มถ่วงต้องใช้มันยิงยิงแบบนี้ รถถังบาดเจ็บหนัก บาดเจ็บสาหัสแล้วเนี่ยเป็นโรคโคม่าแล้ว เออเหลือหนึ่งคน เหลือศูนย์คนตายชนะแล้วหกศูนย์ ตอนนั้นแพ้เจ็ดศูนย์เอ้ยตอนนั้นแพ้สิบศูนย์ไม่แพ้หกศูนย์ โอเคงั้นเราขอลาเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคน โอ้การความเสียหายสองพันแปดร้อยเก้าสิบความเสียหายสี่พันสี่ ความเสียหายสี่พันสี่เจ็ดทำร้ายได้หนึ่งคันเจาะไม่เข้าหก หกครั้ง มาดูต่อครับทุกคน จำนวนการยิงผมยิงได้ยี่สิบเอ็ดครั้ง ความเสียหายที่ทำได้สี่ร้อยเจ็ดร้อย เออเราจบการได้เท่านี้ โอ้ลบคะแนนเยอะอยู่ คืนความทนทานของความทมิตร ชัยชนะที่ยึดได้จากข้าศึกอ๋ออันนี้มันผมยังไม่ได้ทำ มันในชัยชนะที่รับได้ดึก นั้นความเสียหายได้สองพันแปดร้อยเก้าสิบก็คือ ไปล่อไปไปล่อให้เขายิงอย่างเดียว ก็คือเป็นคนป้องกันหัวหน้าแต่ช็อตเด็ดสุดก็คือ ไปทับเขา โอเค งั้นจบไปแค่นี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์ แค่นี้ครับกระดิ่งกดแชร์แค่นี้ครับครับบ๊ายบายครับ